ทาง Facebook Live เพจสวทเพชรบูรณ์ก็จะมีภาพข่าวประกอบด้วยนะครับเป็น ช่วงเวลาดีๆของรายการ เพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ ต่อเนื่องกันครับฟังเรื่องของข่าวสาร ราคาสินค้าและข่าวสารจากสำนักงานพาณิชย์ครับพาณิชย์ บอกข่าวนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณสุพลศรีทับทิมครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างท่าน
วันนี้อากาศหนาวมากครับหนาวกว่ารู้สึกจะหนาวกว่าเมื่อวานนะครับอย่างนี้วันนี้สงสัยต้องฟังหนาวลมที่หล่มสักจากคุณชัยยงนะครับเนี่ย
อ่า ได้ครับได้จัดช่วงท้ายรายการครับ
ครับ
ครับ เชิญเลยครับวันนี้
ครับผม ครับผมครับช่วงนี้อย่างที่ นำเรียนคุยกันนะครับว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็ฝากเป็นห่วงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในเรื่องของ ดูแลเรื่องเสื้อผ้านะครับอบอุ่นร่างกายนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่มีผู้สูงอายุนะครับหรือว่าทางท่านใดที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ก็อาจจะต้องช่วยเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ในส่วนที่ รอบ นอกนะครับหมู่บ้านอำเภออะไรเงี้ยครับที่พี่น้องประชาชน นิยมในการที่จะลุกขึ้นมาก่อไฟผิงกันหนาวนะครับก็ยังไงเป็นห่วงเรื่อง ปืนไฟนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ท่านติดตามข่าวสารทางช่องทางต่างๆก็จะเห็นว่ามีการ แพร่ติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องประชาชนก็อย่ากาดจะตกนะครับออกเดินทางพบปะผู้คนไปในที่ชุมชนหรือยังไงอย่าลืมว่าใส่หน้ากากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะ หน้ากากผ้านะครับซึ่งสามารถ นำมา ซักแล้วก็ใช้กลับได้อีกหลายครั้งนะครับก็เป็นการประหยัดไปได้อีกทางนะครับก็ยังไงเราก็กาดจะตกนะครับช่วยช่วยกัน ครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับชนิดฝักอันนี้ก็ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ดความชื้นสูงนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้ง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ แปดบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถั่วเขียวผิวมันชนิดคละก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ มันสำปะหลังนะครับชนิดคละก็จะอยู่ที่ สองบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับช่วงนี้มันสำปะหลังกำลังออกค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมี โซนทางบึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพอะไรโซนทางด้านโน้นนะด้านล่างจะมีมันสำปะหลังเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทั้ง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่างตวงวัดนะครับ สาขาพิจิตรนะครับเนื่องจากช่างตวงวัดสาขาพิจิตรเนี่ยดูแลพื้นที่เพชรบูรณ์ด้วยก็จะมีการออกตรวจสอบทั้งในเรื่องของราคาเรื่องของมาตรฐานเครื่องชั่งตวงวัดนะครับเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนพบเห็นก็ไม่ต้องแปลกใจหรือตกใจนะครับช่วงนี้ผลผลิตมันสำปะหลังออกสู่ตลาดแล้วก็ทางเจ้าที่ภาครัฐก็ลงดูแลความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคนะแล้วก็ประชาชนเกษตรกรนะครับ สำหรับ ผักนะครับตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ผักกะหล่ำก็ สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักกะหล่ำนี้ลงมาบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนะครับ กะหล่ำดอกหกบาทนะครับต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกนี้ลงมาสามบาทต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนี้นะครับ ผักชีลาวก็ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักชีนี่ลงมาห้าบาทต่อกิโลนะครับ มะละกอนะครับก็วันก่อนเห็นมี พี่น้องเกษตรกรสอบถามมาว่าอยากทราบราคามะละกอวันนี้ก็มีราคาซื้ออยู่ที่ สามถึงสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หอมแดงสด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเครือยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะ ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะราคาลงมาจากเมื่อวานหกบาทต่อกิโลนะครับ กวางตุ้งหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับผักบุ้งจีนยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับถั่วฝักยาวนี้ราคาขึ้นมาจากเมื่อวานสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็ช่วยกันบริโภคกุ้งนะครับกุ้งปลอดภัยนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรประมงนะครับว่า ตอนนี้ก็การที่จะนำกุ้งมานี่จะต้องมีหนังสือรับรองจากส่วนราชการนะครับโดยกรมประมงนะครับซึ่งมาตรฐานฟาร์มต้องได้มาตรฐานของสาธารณสุขนะครับแล้วก็กระบวนการในการที่ ขนย้ายกุ้งนะครับก็มีขั้นตอนที่เป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับและเป็นการ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้บริโภคนะครับในการที่จะ บริโภคกุ้งได้อย่างปลอดภัยและก็สบายใจนะครับเพราะว่าช่วงนี้กุ้งราคาลดต่ำลงมากนะครับก็ท่านใดที่ชอบ
ครับ
ทานกุ้งนะครับก็เป็นโอกาสดีในการที่จะเลือกซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับก็ก็แจ้งตาม
ท่านท่านท่านพาณิชย์ฮะ
ครับ
กุ้งที่นำมาขาย ตาม ร้านตามตลาดต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเป็นกุ้งมาจากทิศทางใดครับท่าน
ครับที่ร้านที่เป็นลักษณะเผานะฮะกุ้งเผาอะไรเนี่ยครับ
ฮะ อย่างอย่างกุ้งเผาเนี่ยฮะ
กุ้งก็จะมาก็จะมาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางกาฬสินธุ์หรือว่ามหาสารคามเป็นหลักนะครับ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสมุทรสาครนะครับ
อ๋อไม่ได้มาจากสมุทรสาครครับส่วน
ครับ
ตามแผงตามตลาดนี้ก็จะมาจาก ทาง ภาคอย่างเช่นนครปฐมสุพรรณบุรี
อืม
ราชบุรีนั่นก็จะเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงครับตัวสมุทรสาครเองเนี่ยความจริงหลักใหญ่เมื่อสมัยก่อนก่อนที่จะโควิดจะระบาดเนี่ย
ครับ
เขาเป็นลักษณะของตลาดกลางนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็นำเข้าไปจำหน่ายที่ตลาดกลางนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็
อืม
สมุทรสาครมีเรื่องของการแพร่ระบาดแล้วก็มีการล็อกดาวน์จังหวัดอยู่นะครับดังนั้นก็กุ้งที่ตกค้างก็พี่น้องเกษตรกรก็ต้องนำไปขายให้กับ ผู้รับซื้อในจังหวัดอื่นๆนะครับซึ่งความจริงผมก็เคยเป็นพาณิชย์จังหวัดที่สมุทรสาครมาเกือบเกือบเจ็ดปีก็พอทราบวิถีของอาหารทะเลที่จำหน่ายที่นั่นครับ
ครับ ใช่ ครับ อืมเป็นกุ้งนี่ส่วนใหญ่มาจากแถบเอ่อสุพรรณบุรี
ครับสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีหรือไม่ก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์หรือมหาสารคามนะครับ
เอ่อ จริงๆสมุทร จริงๆแล้วสมุทรสาครนี่เขาไม่มีไม่มีพื้นที่เลี้ยงกุ้งใช่ไหมท่าน
ครับเขามีพื้นที่เลี้ยงกุ้งบ้างนะครับแถวแถวบ้านแพ้วนะครับ
อ๋อแต่แต่ไม่ใช่แหล่งผลิตเลย
อ่าแต่ ครับ ครับแต่ว่าแต่ว่าเขาก็จะมีลักษณะของกุ้งทะเลนะครับเนื่องจากว่ามีเรือประมงค่อนข้างเยอะออกไปจับในอ่าวไทยออกไปจับอะไรนำเข้ากลับเข้ามาจำหน่ายนะครับแต่ว่ากุ้งจำนวนมากก็ไปจากจังหวัดที่เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงรอบข้างที่อยู่ใกล้เคียงเอาไปจำหน่ายที่สมุทรตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครเนื่องจากว่าเป็นตลาดแหล่งใหญ่ก็เอาไปก็สามารถจำหน่ายได้หมดอะไรนะครับ
อ๋อ ครับ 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 อ่า ครับ ส่วนกุ้งที่มาจากทางกาฬสินธุ์มาจากเอ่อเขื่อนทางอีสาน ไม่ได้ไปไปไม่ไม่ได้ไปถึงสมุทรสาครแล้วมาอีกทีใช่ไหมครับมาเขามาตรงเลยจากอีสานเข้าบ้านเราเลย
ครับ ไม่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 ได้ไปครับเพราะว่าเขา เขาเขาใกล้ทางนี้เขาก็มาส่งให้พ่อค้าผู้รวบรวมเขาซึ่ง
เออ ครับ
ทำการค้าก็เป็นประจำอยู่แล้วก็วิ่งตรงวันนี้ถ้าวิ่ง
อื
ไปสมุทรสาครมันก็จะย้อนไปย้อนมานะครับ
ม ครับนี่พี่น้องประชาชนขาดความมั่นใจนะครับร้านกุ้งเผานี่เหงาไปตามๆกันเลยครับท่าน
ครับผมก็ช่วงนี้ก็ช่วยกันทานกุ้งกันหน่อยนะครับก็นอกจากปลอดภัยแล้วนะครับทางท่านประมงจังหวัดวันนั้นก็ออกไปตรวจสอบด้วยกันท่านก็ยืนยันว่า
ครับ
มันมีกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่ฟาร์มเพาะเลี้ยงจนถึงขั้นตอนการที่จะขนย้ายเข้าสู่ตลาดสู่ผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับและต้องมีหนังสือรับรองนะครับ
ครับ ครับอ่าวันนี้ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอากาศยังหนาวเย็น